ปั่นนักดาบให้ไวไปให้เร็วทำตามนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันกับ Ragnarok Classic เองอีกครั้งหนึ่งในเซิร์ฟเวอร์ Baphomet ตอนนี้ผมกำลังจะปั้นนักดาบนะครับในคลิปก่อนเนี่ยผมพาไป High Orc แล้ว ซึ่งมันก็ถามว่าดีไหมดีนะ ผมอยู่ที่นั่นแป๊บเดียวนะครับ ได้ job ประมาณ สี่สิบสอง สี่สิบสาม นี่แหละ แต่ถ้าเกิดเราจะเอา job แบบประมาณเอ่อห้าสิบ เลยเนี่ย High Orc ที่ผมพาทำคลิปไปที่แล้ว ต้องยอมรับนะครับว่าคุณอาจจะใช้งบประมาณเพิ่มขึ้นอีกในการกดขวดปั๊ม กดซื้อของปั๊ม small แอล เอ็ม อย่างเงี้ยครับ มันจะใช้งบประมาณพอสมควร ทีนี้ผมก็เลยมา เอ๊ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบอะโอเคไปทางนั้นเลย แต่ถ้าเกิดไม่มีงบล่ะ ลุยคนเดียวล่ะ ลุยเดียวล่ะ ถ้าเกิดไม่เอาปาร์ตี้ล่ะ คือแบบฉันต้องการเล่นคนเดียวไม่วุ่นวายกับใคร ไม่ต้องการคนเยอะอะไรทำนองนี้ มีอีกสถานีหนึ่งครับที่ผมจะแนะนำ ตอนนี้ผมอยู่ที่ สามารถจะวาร์ปได้จากคาฟ้าที่อยู่มอรูนอยู่มอร็อก พอเราวาร์ปมานะครับ เห็นไหมเราจะมาอยู่ใกล้ๆคาฟ้าตรงนี้นะ อันนี้คือคาฟ้านะครับผมเขียวๆนี่ เสร็จแล้วจากคาฟ้า เดินมาทางซ้ายนิดหนึ่งครับ คุณจะเห็นคุณป้าคนนี้เห็นไหม เสร็จแล้วก็จะเห็นป้าย อันนี้เขาเรียกว่าป้ายบิลบอร์ดนะครับ จะมีอยู่สองอัน ก็คือสังเกตไหมครับ มันจะ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปดู ซูมเข้าไปดู เอาไปใกล้ๆไปใกล้ๆ ตรงนี้ ตรงนี้ เห็นไหมครับ สองอันนี้ สังเกตไหมว่าเขาจะบอกว่า ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ อีกการนึงก็คือ เจ็ดสิบ บวก ซึ่งฮอตฮิตที่สุดเลยก็คือ เจ็ดสิบ บวกนะครับ ไป แบบซ้ายเนี่ย เดินไปทางซ้ายเนี่ย คนเก็บเลเวลจน เก้าสิบเก้า กันเต็มไปหมด แต่อีกอันนึงครับที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ ไม่ใช้ ไม่เก็บเลเวล น่าเสียดายมากนะครับ อันนี้ว่าตัวเองหรือเปล่าไม่รู้ เพราะผมก็ลืมไปเลยนะ จนกระทั่งมาเจอเพื่อนท่านหนึ่งอยู่ที่คอมโมโดนี่แหละ เขาก็แนะนำว่า เออ ลองไปตีดูไหม พอผมไปตี เฮ้ย เออ มันโอเคอยู่นะ ถามว่าช้าไหม มันไม่ช้านะครับ มันถือว่าเกือบเร็วเลยนะ แล้วได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะ ป้ายบิลบอร์ดเนี่ย ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราไปตี monster ได้เลเวลอยู่แล้วใช่ไหม ในขณะที่ครบ หนึ่งร้อย ตัว เรากำจัดครบ หนึ่งร้อย ตัว เรามาส่ง quest เราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่ม หรือถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นแบบเติมเงินเป็นรายเดือนเป็น วี ไอ พี เพื่อนๆจะได้สิทธิ์เพิ่มขึ้น ก็คือเลือกได้ว่าจะเอา อี เอ็กซ์ พี หรือจะเอา job หรือจะเอาทั้งสองอย่างรวมกันก็ทำได้นะครับ อ่า วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำ สำหรับคนที่ไม่มีงบ งบมาเยอะนะครับ เลเวลห้าสิบ บวกเนี่ย ลองมาทำดูได้เลย ของผมเนี่ย job สี่สิบสอง ผมก็เริ่มมาทำดูแล้ว อันดับแรกนะครับ ก่อนอื่นเลย ก็หาซูมเหมือนเดิมแหละ ป้ายนี้นะ คลิกเลยครับ แล้วก็กด next ไป next ไป next ไปนะ next ไป next ไปเรื่อยๆ ก็กดรับภารกิจ เสร็จแล้วเราก็เลือกรับภารกิจครับ ซึ่งผมแนะนำก็คือ อยู่เป็น alligator เป็นจระเข้ตัวเล็กนะครับ กดโอเคไปเลย แล้วก็กดโอเคไปนะครับ ผมเนี่ยกดรับไปแล้วไง เสร็จแล้วสังเกตไหมครับมือเอ่อขวาจอเรานะ เดี๋ยวผมเดินลงมาหน่อย มีคนบัง มีคนบัง อ่า ตรงนี้เห็นไหมบิลบอร์ดห้าสิบถึงเจ็ดสิบ alligator หนึ่งร้อยนะครับ ตอนนี้เราตีได้ศูนย์ตัว เพราะฉะนั้นเราตีครบหนึ่งร้อยตัวเราก็จะมาส่ง quest ที่นี่ แล้วอย่าลืมรับ quest แล้วก็ไปส่งอีกนะครับ วนไปวนมาแบบเนี้ยจะได้เยอะมากน้อยแค่ไหน ดีจริงหรือไม่ ดีจริงหรือแค่จกตา เดี๋ยวเราลองไปตีให้ดูครับ แต่มีข้อแม้ไหม ถ้ามีพีซก็น่าจะดี เพราะว่าเราอาจจะได้ เอ บี เร่งอะไรทำนองนี้ แต่ข้อแม้ที่สำคัญอีกอันหนึ่งครับ เพื่อนๆควรจะมีตัวเคลือบ หรืออาจจะซื้อเคลือบก็ได้ครับ ต้องเคลือบเป็นธาตุลมนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครมี small แอล เอ็ม นะ ก็สามารถที่จะใช้ได้เลยคือคือตัวนี้เนาะ จะทำให้ เอช พี เราไม่หมด เราจะไปถึงแล้วก็ใช้ skill bash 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 ไปเรื่อยๆได้ จะทำให้จบมอนได้เร็ว วิธีไปนะครับ ทางขวาจากแผนที่นะครับ ดูเมาส์ผมนะ เห็นไหม ตรงขวานี่นะ เข้า warp ไป เสร็จแล้วก็พอเข้าไป map ทางขวาเสร็จ ก็ไปขวาล่างอีกครั้งหนึ่ง คุณก็จะออกไปถึง map ของ alligator หรือจระเข้เล็กได้เลย แต่ทีนี้ผมเมมไว้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ warp ไปได้เลยเนาะ อ่า warp ไปเลยนะ เจ้าตัวนี้นะ ที่เราจะต้องตีก็จัดไปเลยเห็นไหม ถ้าใช้ธาตุลมนะ จะตีเพื่อนๆจะตีแป๊บเดียวก็ตายแล้ว โดยใช้ skill bash นะ อืม เยอะอยู่นะ บางจุบางช่วงเนี่ยเจอเป็นสิบตัวเลยนะครับ ก็ทำให้เราตี monster ได้รวดเร็วมากขึ้น bash ประมาณสี่ทีนะ ก็ตายแล้ว ถือว่าเร็วนะครับ ถ้าครบร้อยตัวแป๊บเดียวเราก็ไปส่ง จะมาดูว่ามันคุ้มไหมกับการส่งแล้วได้ อี เอ็กซ์ พี หรือได้ job เท่าไหร่ ซึ่งผมจะเลือกเป็น job นะครับ เพราะว่าเราเร่งที่จะเปลี่ยนเป็นอาชีพต่อไปก่อนเนาะ คราวนี้นะ เห็นไหมสังเกตไหมว่าพอเราหมดเนี่ย มันจะต้องตีธรรมดา ซึ่งมันจะช้ากว่าใช้ skill เยอะนะครับ ผมลองตีธรรมดา เห็นไหม ตีทีละสี่ร้อย ถือว่าไม่เร็วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้ช่วยเนาะ ก็คือ small mana นะ สามารถที่จะทำให้เรานั้นเพิ่มความรวดเร็วในการมีมานาแล้วก็ใช้ skill bash ได้อย่างต่อเนื่อง โอ้โห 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 เป็นยังไงล่ะ ทีนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับว่าจะมาหรือไม่มาก็แล้วแต่ แล้วก็ดูตรงนี้ครับ ผมตั้งเป็น อี เอ็กซ์ พี อยู่นะ เห็นไหม เพื่อนๆลองดู อี เอ็กซ์ พี นะ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้นะ สองพัน แล้วก็ อ่า อี เอ็กซ์ พี ยังไม่ได้กดคูณด้วย อ่ะ เดี๋ยวผมกดคูณก่อน จ็อบกด อ่า จ็อบก็ยังไม่กดด้วย อ่ะ กดทั้งจ็อบทั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ ป้าบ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  อี เอ็กซ์ พี สองพันแปดร้อยห้าสิบเก้า กับ job สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ถือว่า ถือว่าเยอะเลยนะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราเจอทีละห้าตัวก็มีนะครับ มันก็สามารถที่จะเร่ง speed ตรงนี้ได้เลย ในเรื่องของเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ต่างๆ เห็นไหมบางทีเจอ สองสาม ตัวเนี่ย แล้วถ้าเกิดเรามี mana พอนะครับ มันจะเร็วมากเลยนะครับ skill bash ใส่ skill bash ใส่อย่างเดียวพอได้ อี เอ็กซ์ พี เสร็จเนี่ย คือถ้าเกิดเราสังเกตตรง job ตรงเลเวลเนี่ย ก็ถือว่าเพิ่มพอสมควรเลยนะ ไปปาร์ตี้เนี่ยจะได้น้อยกว่านี้นะ แต่เพราะว่าจะมีคนอู้ไม่อู้ใช่ไหมเรากำหนดไม่ได้นะครับ แต่พอเราส่ง quest เนี่ย ผมมองว่าโหคุ้มแบบเร็วมากเลย เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูตอนผมตีเสร็จนะครับว่าตอนส่ง อี เอ็กซ์ พี อ่ะจะได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ job เท่าไหร่มาดูกัน แต่แบบนี้มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งครับก็คือ ง่วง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 ครับเต็มไปหมดเลยงองูเพียบเลย มันง่วงซะเหลือเกิน เพราะว่าเราตีคนเดียวแล้วก็โอกาสที่เราจะตายนะมันน้อยมาก ไม่เหมือน High Orc เนาะเราตีแล้วแบบลุ้นเนี่ยต้องวิ่งต้องอะไรมันก็ไม่ง่วงนะ แต่แบบนี้นี่ตีไปง่วงไปบางทีหลับเฉยเลยก็มีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆท่านนั้นนะที่ผมลืมดูชื่อเลยอะเออเพื่อนๆเขาชวนชวนแบบว่าเออไปไหมอะไรเงี้ยผมก็เป็นยังไงนะลองไปดู คือผมก็ลืมนะครับว่าเออจริงๆมันมีการส่งบอร์ดอย่าง Sandman อย่างโหดอะไรก็มีนะ ผมเนี่ยลืมทั้งหมดเลยนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดเราส่ง quest ด้วยเนี่ย มันคุ้มค่ามากเลยนะครับ และที่สำคัญนะ เพื่อนๆอาจจะได้ขยะนะครับ เป็นหนังจระเข้เนี่ย ซึ่งก็ถือว่ามีราคาเลยนะ สามารถที่จะเอาไปขายด้วยซากอนก็มีราคาพอใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าหนังที่เป็นหนังจระเข้น่ะ พอได้ค่ายาคือมากกว่าค่ายาแหละผมว่านะจะคุ้มอยู่นะครับ ยาหมายถึงว่ายาเร่งนะ ยาเร่งอะไรพวกนั้นนะช่วงไม่เจอ monster ก็มีนะครับ ไม่เจอนี่เดินประมาณสักเป็นนาทีอยู่นะ ไม่เจอก็มีนะ แต่มันก็ทดแทนด้วยบางครั้งเนี่ยเดินไปเจอทีแบบสิบตัวก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถือว่าน่าจะคุ้มนะ เดี๋ยวดู อี พี นะครับ ถือว่าคุ้มแล้วนะ เพื่อนๆว่าโอเคอยู่ใช่ไหมเราตีคนเดียวเราได้คนเดียวไม่ต้องแบ่งใครนะครับ ไม่ต้องเกรงใจใคร fraud เออไม่ใช่แล้วคนละเรื่อง ทีเนี้ยถ้าเกิดเราไปส่งดูซิว่าเราจะได้ อี พี หรือ job เท่าไหร่ แต่ผมจะเลือกเป็น job นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราจะเอา job ห้าสิบ ก่อนเพื่อที่จะไปเปลี่ยนอาชีพเป็น Knight ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองส่งกันดู โอเคนะกลับไปเลย เวลาส่งนะครับ เดี๋ยวผมซูมเข้าเหมือนเดิม ก็คือมาส่งบอร์ดที่เรารับเนาะ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ วิธีการส่งนะ หลายๆคนส่งแล้วอาจจะไม่รู้นะสำหรับมือใหม่นะครับ ถ้าเราส่งเนี่ยให้เราดูด้วยนะครับว่าเนี่ย skill เนี่ยนะครับตรงขวาจอเห็นไหมที่เป็น อี เอ็กซ์ พี Job เนี่ย ถ้าเราส่งอะไรอันนั้นจะต้องคงอยู่ก่อนนะ ถ้าไม่มีให้กดคูณใหม่นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่กด เพื่อนๆจะไม่ได้สิทธิ์ของการคูณเพิ่มเข้าใจไหมครับอ่าต้องมีอยู่นะ ต้องมีอยู่นะ สังเกตดูบางคนส่งลืม โอ้เสียดายเลยนะ มันได้หลายเป็นบางทีเป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะครับ น่าเสียดาย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าผมส่งเป็น job นะ ซึ่งตัวนี้ขวาจอผมมี job อยู่นะครับ ยังไม่หมดเวลา จะได้ job เท่าไหร่ตอนนี้เห็นไหมครับตัวนี้ สี่สิบหก job ผม สี่สิบหก นะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ แปดสิบแปดจุดสอง นะครับ ลองจำไว้ดูนะ อ่าผมจะมาส่งแล้วนะครับ ส่งภารกิจโอเคไป แล้วก็เลือกเป็น Alligator โอเคไป next ไปครับ next ไป ทีนี้เขาจะบอกว่าเราจะเลือกแบบไหนครับ อี เอ็กซ์ พี ที่เขาได้ที่เขาโชว์ตรงนี้นะ ถ้าถ้าเกิดเรามีคูณนะ มันจะเพิ่มขึ้นอีกนะ ตอนนี้ผมจะเลือกเป็น job นะเขาให้เลือกได้สามแบบนะครับ ก็คือ อี เอ็กซ์ พี อย่างเดียวก็ได้ job อย่างเดียวก็ได้ หรือว่าทั้งสองอย่างเลย ซึ่งผมจะเลือก job อย่างเดียวเท่านั้น เพราะว่าผมต้องการเน้นแบบเยอะๆเนาะ จะเอา job ให้ได้ก่อนนะครับ เพื่อเราจะเปลี่ยนอาชีพ พอเปลี่ยนอาชีพเนี่ย เราก็จะมี skill ที่ดีขึ้นเก่งขึ้นเนาะ อย่างผมจะเป็น Knight ตรงเนี้ย ก็จะมี skill Bowling นะ ถ้าเพื่อนๆเล่นครูก็จะมี skill Holy อย่างเงี้ย มันก็จะเก็บได้ได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ โอเค เอาเลือกเป็น job นะ ลองกดโอเคไปดูนะครับ ปึ๊บ ดูว่าดูตรงนี้นะ สี่สิบหก job สี่สิบหก แปดสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ สี่สิบหก ปึ๊บ job สี่สิบหก แปดสิบแปด เกือบหนึ่งเลเวล เห็นไหมครับ ขึ้นมา หกสิบเอ็ดอะ จาก แปดสิบแปดเขาขึ้นมาใช่ไหม สี่สิบหก เป็น สี่สิบเจ็ด แล้วยังเพิ่มอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้คือ job สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด นะ มันขึ้นเยอะขนาดนี้เลย ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็น job สี่สิบ ไม่ต้องพูดถึงครับ แป๊บเดียว อี เอ็กซ์ พี ที่เราได้เห็นไหมครับ อ่า job job ที่เราได้ เห็นไหม สามแสนสี่ ซึ่งเมื่อกี้เขาบอกว่าแสนหนึ่ง แต่ว่าเราได้การกดคูณด้วย โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าคุ้มเลยทีเดียว ก็สรุปนะว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยจะมาที่นี่ ข้อแม้ก็คือไม่ใช่ข้อแม้ครับ ข้อแนะนำก็คือควรจะมี พีซ หรืออโคมา เอ บี แล้วก็มาแมกนัสให้นะ ข้อที่สองคือเราอาจจะต้องมีการเคลือบธาตุลม ซึ่งจริงๆซื้อเอาก็ได้ครับ ซื้อเอาคนที่เขาเคลือบตามแมปต่างๆเนี่ย ก็จะทำให้เราได้การตีที่แรงขึ้น แล้วก็จะเก็บได้เร็วขึ้น ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ หรือไม่เป็นประโยชน์ก็ตามนะครับ ก็อยากให้ถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ